สวัสดีครับทุกคน สวัสดีไปยังภรรยาคุณภรรยา ทั่วประเทศด้วยนะครับ งานนี้ก็เป็น หน้างานเลี้ยงเนาะอาจจะเมาบ้างนิดหน่อยเนาะ ให้โอกาสด้วยนะครับ เมียคือดวงใจยิ่งอื่นทั่วไปกำไรชีวิต ใช่ไม่เจ้าชู้งูไม่มีผีเสือไม่มีลายตายเสียดีกว่า เลิกเก็บดอกไม้ ข้างทางเป็นบางเวลา ไม่ได้จริงจังหรอกนะ แค่เติมชีวาให้มีสีสัน ถนนกระปาดยังเป็นเส้นตรงไม่เคยหลงทางอาจมีนาทีที่ครั้ง หรือออกนอกทางให้เธอไว้วัน อย่าด่วนตีโพยตีพายลำพึงลำพัน เธอยังเป็นคนสำคัญ ที่ฉันรักยิ่งสิ่งใด ไม่ได้นอกใจ จะหากำไรนิดหน่อย ไม่คิดจะมีเมียน้อยให้น้องต้องนั่งร้องไห้ มีแฟนรูปหล่อ มันก็ต้องทำใจ อยากบอกผู้หญิงเอาว่าว่าผู้ชายเจ้าชู้ทุกคน เมียคือดวงใจเป็นยอดชีวันเป็นขวัญชีวี ที่ก้าวมาถึงจุดนี้เพราะได้เมียดีเป็นสีกมล โบราณสอนว่า ลอยชูไม่สู้เมียตนต้องไว้ยามต้องเจอคน โดนใจที่ไม่ใช่มี ก็หวังว่า คุณภรรยาจะ ให้โอกาสอีกครั้งเนาะ นั่นนี่ก็หน้างานเลี้ยง ยังไงก็ยกขาหน้าไปก่อนนะหัวหน้านะ หนักก็จะกลายเป็นเบานะ ไม่ได้นอกใจ แต่หากำไรนิดหน่อย ไม่คิดจะมีเมียน้อย ให้น้องต้องนั่งร้องไห้ มีแฟนรูปหล่อ มันก็ต้องทำใจ อยากบอกผู้หญิงเอาไว้ ว ว่าผู้ชายเจ้าชู้ทุกคน เมียคือดวงใจ เป็นยอดชีวันเป็นขวัญชีวิต ที่ก้าวมาถึงจุดนี้ เพราะได้เมียดีเป็นที่กมล โบราณสอนว่า ร้อยชูไม่สู้เมียตน ท่องไว้ยามต้องเจอคน โดนใจ ที่ไม่ใช่เมีย บางคนก็หลงไปไกลนะ แต่ก็กลับมาตายหลัง เอาอย่างไงก็ดูเป็น เหตุผลด้วยกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ